สวัสดีวันจันทร์ที่ หก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเป็นวัวที่มาจากพม่านะครับเป็นวัวเล็กต่ำหมื่นนะครับ เราจะพามาดูราคาวัวต่ำหมื่นนะครับ เราจะไปดูรุ่นตัวละ หกพันห้าร้อย นะครับราคา ร้องไว้อยู่นะครับชุดนี้นะครับเป็นเพศผู้นะครับมีทั้งหมดสิบสองตัวนะครับชุดนี้ นี่นะครับ สิบสองตัว สมบูรณ์แข็งแรงปราดเปรียวว่องไวนะครับนี่ครับ ร้องไว้ตัวละ หกพันห้าร้อย นะพี่น้อง ชอบเท่าไรรักเท่าไรก็ว่ากันมาเลยครับ ชุดนี้นะครับนี่ครับ สายขุนสายเลี้ยงนะครับเอาไปเลี้ยงได้เลย เป็นเพศผู้นะครับ เลี้ยงไม่นานนะครับแบบนี้นะครับผมทำยาพยาธิวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับสนใจก็แอดไลน์มาเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด นะครับ นี่ไป ลูกไป นี่นะครับ แล้วเราจะไปเปิดราคากันเป็นตัวเมียนะครับตัวละ ห้าพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กันก่อนนะครับ นี่นะครับเพศผู้ทั้งหมดนะครับ วัวอายุประมาณหกเดือนนะครับนี่นะครับหกเดือนขึ้นนะครับ สูงก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนนะครับ นี่ครับ นี่ เป็นวัวที่มาจากพม่านะครับวัวไม่ใช่วัวพื้นในไทยนะครับแบบนี้นะครับเป็นวัวที่มาจากพม่านะครับ เพิ่งลงรถกันเมื่อวานนะครับเอ้ยเมื่อวัน วันก่อนนะครับลงรถเรามาต่อกันอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดราคาตั้งฝูงนะครับชุดนี้นะครับ เป็นชุดตัวละ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับมีทั้งหมดสิบแปดตัวนะครับเพศผู้หนึ่งตัวเพศ เมียสิบเจ็ดตัวนะครับนี่นะครับ ดูนะครับพี่น้อง แข็งแรงปราดเปรียวและว่องไวนะครับการกินไม่ต้องกลัวนะครับวัวรุ่นนี้เลี้ยงรอดแล้วนะครับเพราะว่าอายุดีแล้วครับ อายุประมาณ ไม่ต่ำห้าเดือนนะครับห้าเดือนขึ้นนะครับพี่น้อง ตัวละ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ สิบแปดตัวพี่น้องเอาไปเลี้ยงกัน ได้เลยนะครับเอาไปเลี้ยง นำกันได้เลยนะครับตั้งฝูงนะครับนี่ ใช้ทุนไม่เยอะนะครับเลี้ยงเก่ง เลี้ยงง่ายกินเก่งนะครับแล้วก็โตไวนะครับ นี่ครับแข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยวถ้าตกลงแล้วผมจะ ฉีดยาพยาธิให้นะครับเพราะว่าวัคซีนเราทำไว้หมดแล้วนะครับยังเหลือแต่ยาพยาธินะครับแล้วเราก็จะทำให้ลูกค้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ค่ารถกระบะเราก็คิดเป็นกิโลละสิบห้าบาทนะครับ รถหกล้อก็สามสิบห้านะครับถ้ารถสี่ล้อก็ประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับ ชุดนี้ก็สี่ล้อนะครับเพราะว่ารถกระบะไม่หมดนะครับถ้าซื้อและตกลงนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นยี่สิบตัวก็ได้นะครับผมก็จะคัดให้อีกสองตัวนะครับ ยี่สิบตัวเราก็ใช้ทุนประมาณแสนหนึ่งหมื่นนะครับเฉพาะค่าวัวนะครับ นี่นะครับ เราเอาขายกันเลยนะครับยี่สิบตัวแสนหนึ่งหมื่นนะครับ แต่ตอนนี้มีสิบแปดตัวเดี๋ยวผมจะคัดให้อีกสองตัวนะครับเป็นยี่สิบตัว เราขายกันเลยนะครับตัวละ ห้าพันห้าร้อย นะครับคูณยี่สิบนะครับแสนหนึ่งหมื่นนะครับ นี่นะครับเป็นเพศผู้หนึ่งตัวนะครับนี่ นี่นะครับเพศผู้นะครับ ขอให้มีน้ำมีหญ้ามีฟางอย่างเดียวพอนะครับอย่างอื่นไม่ต้องนะครับนี่นะครับ สมบูรณ์มากครับเลี้ยงง่ายมากนะครับชุดนี้นะครับ มาเอาไปกันเลยครับพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าใกล้หรือไกลเราก็ส่งได้นะครับยกเว้นทางภาคใต้นะครับเราขอ ยกเว้นทางโซนใต้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการไปนี่ยัง ยังลำบากนิดนึงนะครับ ไป ไป เดี๋ยวเราจะไปดูชุดรุ่นตัวละ หกพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ไปกันที่ แปดพัน เลยนะครับเดี๋ยวเรา เป็นเพศเมียเหมือนกันนะครับรุ่นตัวละ หกพันห้าร้อย นะครับจะโตกว่านี้มาจะโตกว่าชุดนี้หน่อยนะครับ จะโตกว่าชุดนี้นะครับตัวละ หกพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ไปดูตัวละ แปดพัน กัน แล้ววันนี้ผมจะไปดูพาไปดูเป็นวัวคู่แม่ลูกนะครับ เป็นไทยกลางไทยใหญ่นะครับเป็นคู่แม่ลูก ไปแล้วไปดูรุ่น หกพันห้าร้อย กันนะครับ เรามาดูต่อกันที่รุ่นตัวละ หกพันห้าร้อย นะครับนี่จะเป็นรุ่นนี้นะครับนี่ตัวดูไม้ผมชี้นะครับนี่ครับ หนึ่งตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ สามนี่ครับ สี่นี่ครับ ดูนะครับพี่น้อง หรือว่าจะเอาเพศผู้ควบไปด้วยก็ได้นะครับ เพศผู้ก็มีนะครับ นี่นะครับรุ่นตัวละ หกพันห้าร้อย นะครับ สิบตัวครับชุดละสิบตัวนะครับนี่นะครับ สิบตัวก็ หกหมื่นห้าพัน นะครับพี่น้อง ไป หกหมื่นห้าพัน บาทถ้วนนะครับ นี่นะครับ มาเลือกเอาไปกันได้เลยนะครับ หน้าเลี้ยงหน้าขุนนะครับ เลี้ยงก็ได้ขุนก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นวัวที่กินง่ายแล้วก็อยู่ง่ายนะครับ ชุดนี้เป็นวัวที่มาจากแม่สอดนะครับหรือว่าวัวพม่านั่นเองนะครับ ไป นี่นะครับชุดตัวละ หกพันห้าร้อย ครับ ไป ท่านใดสนใจเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ก็ได้นะครับเป็นแม่บล็อกนะครับ หรือพ่อคุมฝูงบีฟมาสเตอร์สักหนึ่งตัวนะครับปล่อยเอาผสมพันธุ์เอานะครับ ปล่อยทิ้งได้เลยนะครับพี่น้องไม่ต้องไปดูแลยะไม่ต้องไปดูแลมากนะครับ ปล่อยทิ้ง ถ้ามีพ่อคุมฝูงนะครับปล่อยทิ้งได้เลยตามสบายเลยนะครับ ไม่ต้องดูแลมากครับเรื่อง การเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ค่อยมีนะครับวัวพวกนี้นะครับทน แดดทนฝนมากนะครับ ตามธรรมชาติเขาจะอยู่ตามชายป่าหรือว่าบนเขานี่นะครับ หรือว่าในที่ราบก็ได้นะครับ ได้หมดครับวัวพวกนี้นะครับการกินกันอยู่นะครับ วัวเราก็ยังมีเยอะนะครับมาเลือกชมเอากันได้เลยนะครับที่ อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับสองหรือว่าสองอฟาร์มนะครับตั้งอยู่ที่ หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาศเลยนะครับถ้าจะมาดูก็ จับ จี พี เอส มาที่หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาศเลยครับพี่น้อง หรือว่าโทรหาผมก่อนสักหนึ่งวันนะครับ จะได้อยู่มาคุยราคากันนะครับ สำหรับตัวผู้รุ่นนี้ก็มีนะครับท่านที่สนใจหาตัวผู้สายขุนเอาไปซอยจุนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับนี่ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ตัวละ แปดพัน บาทนะครับนี่นะครับ ราคาก็ยังคุยได้ต่อรองได้นะครับ นี่ตัวละ แปดพัน บาทนะครับนี่นี่อายุดีครับ หูสั้นหน้าแก่นะครับ มีประมาณสิบตัวได้นะครับพี่น้อง นี่นะครับนี่นี่นี่อายุดีมากนะครับ น่าเลี้ยงขุนนะครับ นี่ครับ สีก็ดีนะครับนี่ครับตัวละ แปดพัน บาทนะครับราคาก็ว่ากันมาเลยถ้าชอบนะครับสำหรับสายขุนหรือว่าเอาไปทำเขียงเนื้อนะครับ นี่นะครับ ขุนแล้วก็เข้าลงเชือดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่รุ่นตัวละ แปดพัน เหมือนกันนะครับแต่เป็นเพศเมียนะครับ เรามาดูต่อกันอีกรุ่นนะครับเป็นรุ่นตัวละ แปดพันห้าร้อย นะครับเป็นเพศเมียนะครับ มีทั้งหมดประมาณ แปดถึงสิบ ตัวนะครับนี่นะครับ ดูที่สังเกตที่ไม้ของผมนะครับผมจะชี้ดู หนึ่งตัวนะครับ สองตัวนี้ นี่นะครับ สองนะครับ นี่ครับสามนะครับ สามนะครับสี่นี่นะครับห้านี่นะครับ หกตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้หกตัวแดงนี่ครับ หก เจ็ดนะครับ เจ็ดตัวนี้ครับ นี่ ตัวละ แปดพันห้าร้อย นะครับพี่น้องมีประมาณสิบตัวนะครับเดี๋ยว ถ้าสนใจก็ทักไลน์หาผมนะครับผมจะคัดให้ดูเป็นชุดนะครับแต่ตอนนี้ดูเป็นคร่าวๆหรือว่าเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เป็นวัวที่มาจากพม่านะครับรุ่นนี้นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นวัวมาจากพม่านะครับ ถ้าชอบก็แอดไลน์หาผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ดนะครับ เราไปต่อกันที่ วัวคู่แม่ลูกและวัวท้องนะครับ แล้วเราไปดูกันนะครับ เราจะไปดูวัวท้องกันก่อนเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แค่ ประตูแป๊บหนึ่ง เราไปดูวัวท้องกันก่อนเลยนะครับตัวนี้นี่นะครับ นมเขาลงแล้วนะครับ น่าจะเป็นท้องแรกหรือท้องสาวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้บอกไว้สิบห้าห้าร้อยนะครับนี่นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วแล้วตัว นี่ครับตัวนี้ครับตัวที่สองนะครับตัวละหมื่นห้าพันห้านะครับพี่น้อง สองนะครับสามนี่ครับ สีแก้วนะครับสามนะครับ สี่ตัวแดงนะครับ ตัวละหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับพี่น้อง แบบนี้ก็ท้องแน่นอนนะครับชัดเจนนะครับนี่พุงป่องแล้วครับ เอาไปกินน้องวัวกันนะครับ เราไปดูกันที่คู่แม่ลูกนะครับเป็นคู่แม่ลูก นี่นะครับชุดนี้เป็น ไทยใหญ่นะครับหรือว่าขยับขึ้นมาเป็นไทยกลางหรือไทยใหญ่นะครับนี่ครับ แม่จะโทรมนิดนึงนะครับเป็นวัวฝูงนะครับแต่ก็ฉีดยาพยาธิบำรุงแล้วก็ไปเจอหญ้าก็อ้วนนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับสองคู่นะครับคู่ละสิบแปดห้าร้อยนะครับลูกเพศเมียทั้งคู่นะครับพี่น้อง อันนี้นี่นะครับดูสังเกตนะครับลูกประมาณตัวที่สามนะครับ นี่ครับดูแม่นะครับสูงก็ประมาณเมตรยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับลูกโตแล้วนี่ครับนี่ลูกตัวนี้นะครับ สองคู่ครับคู่ละสิบแปดห้าร้อยนะครับนี่ดูเอาไปกันพัฒนาสายพันธุ์เอาเลยพี่น้อง นี่นะครับ ลูกเพศเมียทั้งคู่นะครับ แล้วก็ไปดูกันอีก สองคู่ครับ นี่นะครับ คู่นี้ลูกโตแล้วนะครับนี่ ลูกเป็นสาวแล้ว แม่ก็โตนะครับเผลอๆจะติดท้องนะครับคู่นี้ คู่นี้บอกไว้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับนี่ครับลูกโตแล้วครับแม่ก็โตนะครับ จะเอาแม่อย่างเดียวก็ได้นะครับหรือลูกตัวเดียวก็ได้ถ้าแม่ก็อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ส่วนลูกก็ อยู่ที่ หมื่นพันห้าร้อย นะครับนี่นะครับ เราไปดูนี่ตัวดำนะครับลูกเพศผู้เหมือนกันนะครับไป ตัวนี้บอกไว้ สิบแปดพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับลูกเพศผู้นะครับ เป็นลูกเพศผู้นะครับ เป็นไทยกลางนะครับแบบนี้นะครับ ไปดูกันอีกหนึ่งแม่นะครับ อันนี้ลูกเพศเมียนะครับพี่น้อง นั่นไปแล้ว ลูกเพศเมียนะครับนี่ ตัวนี้ลูกเพศเมียนะครับเป็นแม่ไทยใหญ่นะครับแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นไทยใหญ่นะครับลูกเพศเมียนะครับ นี่นะครับ หนามากครับแม่นะครับนี่ ลูกเขานี่ ตัวนี้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับพี่น้อง มาเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ได้เลยนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกก็อ้วนสมบูรณ์ดีครับแม่ก็สมบูรณ์ดีครับลูกประมาณตัวที่สามตัวนี้นะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ส่วนสูงแม่ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ เอาไปเลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์กันได้เลยนะครับ แล้วเราจะไปดูวัวชุด ต่ำหมื่นนะครับเป็นวัวพื้น ทางบ้านตากนะครับนี่นะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ สองตัวนะครับ สามตัวนะครับ สี่นะครับห้านะครับ หกนะครับ เจ็ดนะครับนี่ แปดตัวนี้นะครับ มีแปดตัวนะครับ เราจะเอาไปรวมก็เป็นวัวที่มาจากแม่สอดก็ได้นะครับชุดนี้นะครับ ราคาก็ตัวละ แปดพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ ถ้าชอบก็คละกันไปได้นะครับ ชุดนี้มีแปดตัวนะครับ ตัวละ แปดพันห้าร้อย คละกันไปได้เลยพี่น้อง หรือจะเอาผู้ตัวผู้คละกันไปก็ได้นะครับ วัวเราก็ยังมีเข้ามาใหม่กันเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจจะมาดูหน้าคอกก็มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี มากนะครับที่ติดตามผมและมาใช้บริการและปิด ของผมและก็ซื้อวัวผมไปเลี้ยงนะครับ ขอให้ได้กำไรกันเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันอีกนะครับ แล้วก็ฝากช่องทาง YouTube ผมด้วยนะครับ ทีมงานพ่ออำนวย บายนายฮ้อยนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ